บทที่ 77 สุนันทินีหลบถวัลย์ศักดิ์มาได้ก็ควบโรสแอนนาตามสบาย พอจะเข้าคอกมาก็เห็นคนวิ่งเถลือกถลนออกมา โรสแอนนาตกใจร้องเสียงดังและยกขาหน้าขึ้นสูง มณีเห็นเกือกม้าลอยฉวัดเฉวียนอยู่เหนือหัวก็ลองกรีดโรสแอนนายิ่งตกใจสุนันทินีเองแทบตกม้าต้องพยายามเกร็งข้อบังคับแทบแย่กว่าโรสแอนนาจะลงยืนหอบ มณีมาทำอะไรที่นี่สุนันทินีเอ็ดเพราะโมโหที่หล่อนเกือบจะตกม้าเจ็บตัวเพราะมณี เอ็ดอีกแล้วเอ็ดทุกทีห่วงจังเลย มณีบ่น พูดบ้าอะไรอีกล่ะ คุณสุคนสวยคุณสุนันทินีดอกฟ้าบานอยู่สูงจนไม่มีคนสอยถึงที่แท้ก็ร่วงลงมาเกือกดินตั้งนานแล้ว เอ๊ะเด็กบ้านนี่พูดอะไรฮึ คงนึกว่าเก่งละสิเห็นผู้ชายรูปหล่ออย่างกระเทพบุตรก็รีบคว้าเอาเป็นผัวกีดกันคนอื่นไม่ให้ยุ่งด้วยนึกว่าเก่งฮะอย่าไปหวังให้เขาแต่งงานด้วยเลยเขามีเมียแล้วแต่งจดทะเบียนด้วยล่ะสุนันทินีรู้สึกตกใจเพราะมณีพูดเฉียดความจริงจนน่ากลัว ไม่เอาหน่ามณีพูดเหลวไหลอย่าพูดอีกเชียวนะ จะพูดมณีตะเบงเสียงพูดให้รู้กันหมดเลยจะได้หัวเราะกันให้ฟันหัก ใครๆก็รู้ว่าคุณสุน่ะสวยคุณสุน่ารักคุณสุสะอาดบริสุทธิ์ยังกับดอกพลับพลึงที่แท้ก็เป็นเมียน้อยเขา มณีอย่าพูดบ้าๆบ้าเหรอพูดจริงก็หาว่าบ้า เด็กมณีมันบ้ามันไม่เอาถ่านมันไม่ทำงานคุณสุก็ไม่เห็นทำงานแล้วก็นั่งนอนสบายดีแต่แต่งตัวยั่วผู้ชายเฮ้ออีกหน่อยก็ท้องโตเหมือนมณีอีกคนมณีน่ะไม่เป็นไรหรอกไม่เคยมีศักดิ์ศรีแต่คุณสุจะดูหน้าใครเขาได้เฮ้อหน้าตาดีๆท้องกับคนมีเมียแล้ว สุนันทินีโมโหจนลืมตัว เด็กบ้านี่โง่แล้วยังอวดฉลาดฉันรู้มาตั้งนานแล้วว่าคุณการเขามีเมียแล้วแกหยุดคิดบ้างหรือเปล่าแล้วว่าเมียเขาน่ะใคร หลุดปากออกไปแล้วสุนันทินีก็ยกมือปิดปาก เขาจดทะเบียนกันที่กรุงเทพ มณีลอยหน้าและชะงักปากอ้าค้างตาเบิกกว้าง คุณสุนะเองเขาจดทะเบียนกับคุณสุนะเองเฮ้อ มณีตะเบงเสียงร้องไห้แล้วก็วิ่งหลุนๆไปจากที่นั่น สุนันทินีกัดริมฝีปากโมโหตัวเองที่ลืมตัวไปบอกความลับกับมณีเพราะอารมณ์โกรธขึ้นมาวูบหนึ่ง วูบเดียวเท่านั้นหล่อนลงจากม้าเดินจูงเข้าคอกและเผชิญหน้าเข้ากับกาญชนกซึ่งกำลังยิ้มขัน ปิดมาตั้งนานเขาพูด บอกพิษเสียยังดีกว่าบอกของปากแตกนั่น หล่อนผวาเข้ากอดเขาอย่างเสียขวัญ แย่เลยค่ะคุณกาญชนกเด็กบ้านนั้นต้องไปฟ้องพ่อแน่เลยพ่อคงจะโกรธมากจับคุณส่งกลับเข้าคุกแน่ๆใจเย็นๆเขาปลอบ ห่วงอะไรนะถ้าท่านทราบท่านก็ต้องถามเราก็รับตรงๆก็แล้วกัน ผมแต่งงานกับนันถูกต้องทุกอย่างไม่ใช่ว่าแอบมาหลอกปล้ำลูกสาวท่านฟรีๆสักหน่อย ลุงเผาก็ต้องช่วยเป็นพยาน หล่อนยืนอยู่ในอ้อมกอดของเขาอย่างไม่นึกเกรงกลัวว่าจะมีคนมาเห็นอีกอย่างน้อยเด็กมณีก็จะไม่มากวนคุณอีกละ หล่อนพูดอย่างนึกชอบใจอยู่เหมือนกัน นันเอาถวัลย์ศักดิ์ไปทิ้งไว้ที่ไหนละจ๊ะ สุนันทินีหัวเราะ เห็นครั้งสุดท้ายพาม้าเตลิดเข้าไปในดงไม้เขาคงพยายามจะหันม้ากลับบ้านแต่คงถูกพาไปอีกสักพักหรอกค่ะ ขี่ม้าไม่เป็นก็ยังจะแค่นจะขี่กับเขา ไปกับเขาทำไมก็ไม่รู้หมู่นี้นันชอบไปจุกจิกกับหมอนี่เรื่อยเลย กาญชนกพูดเสียงห้วนไปนิดหนึ่ง เอ๊ะคุณหึงเหรอคะ หล่อนถามยิ้มยิ้มกาญชนกเม้มปากหน้าเรื่อขึ้นเล็กน้อย ผมทนไม่ได้หรอกที่หมอนั้นมาคอยแกะกะก่อแกะนันผมไม่ชอบให้ใครมาแตะเนื้อต้องตัวเมียผม มองนานๆผมก็ไม่ชอบนันเป็นสิทธิ์ของผมคนเดียวที่จะมองหรือจับตัวนัน แล้วก็ทำได้เก่งซะด้วยสิ หล่อนล้อเขา จูงบังเหียนโรสแอนนาไปเข้าคอก ปลายตามองมาอย่างยั่วเย้า กาญชนกหันตามหวดมือลงไปที่บั้นท้ายเต็มตึงในกางเกงยีนเข้ารูป อุ๊ย มาตีเขาทำไมน่ะ หล่อนร้อง ฝ่ามือที่หวดลงมาค่อนข้างแรงนิดหน่อยนั้น ลูบไล้เบาๆเหมือนจะแก้ตัวที่ทำให้เจ็บ แหมคุณนี่เลิกซนเสียทีเถอะ หล่อนเอ็ด มองเฉยๆไม่ได้หรือไงนะ ไม่ได้ เขายิ้มโลมเลียม ผมต้องแก้แค้นนันสำหรับเวลาที่ผมได้แต่มองแต่ไม่ได้เลย เขาแย่งบังเหียนโรสแอนนามาถือไว้ ใช้แขนโอบคอหล่อนเหนียวเข้ามาใกล้ปล่อยปลายนิ้วไล้ทรวงอกนุ่มในเสื้อเชิ้ตแพรสีนวลก้มศีรษะลงจุมพิตดูดดื่ม สุนันทินีจูบตอบอย่างเต็มใจ ปากเผยอแย้มรับอย่างเต็มที่ จุมพิตที่ตั้งใจปรนเปรอให้กันด้วยความรักจากใจนี้มีรสหวานอร่มดุจมัทุรสเมรัยหรือเหล้าน้ำผึ้งชวนเมาด้วยกันทั้งคู่ กาญชนกหายใจแรง ถ้าไม่กลับมาทานข้าวกลางวันวันนี้ เขากระซิบ บอกว่าจะกลับเย็นเลยไปที่บังกะโลผมกันไหม สุนันทินีพยักหน้าไม่มีแรงหรือกำลังใจจะปฏิเสธ กาญชนกคลายแขนจูงม้าไปให้ข้าวน้ำและเช็ดเหงื่อให้มันอย่างเร่งรีบ เหมือนที่เพิ่งทำให้อัตติลาเสร็จไปใหม่ๆ สุนันทินีเกาะราวไม้รอเขา ยิ้มให้เวลาเขามองมา กาญชนกทำงานเสร็จก็ปิดประตูคอกจูงมือสุนันทินีไปด้วยกันยังบังกะโลหลังใหญ่ซึ่งเคยเป็นเรือนหอลับๆของเขาทั้งสอง กว่าสุนันทินีจะกลับตึกใหญ่ก็ถึงเวลาสนธยาหล่อนรีบวิ่งขึ้นบันไดหลังเพราะจะต้องรีบอาบน้ำแต่งตัวลงไปนั่งโต๊ะผมยาวของหล่อนหลุดลุ่ยถึงแม้จะพยายามรวบไว้ลวกๆปากแก้มยังแดงปลั่งไปด้วยแรงรดจุมพิต เนื้อตัวยังอุ่นด้วยกลิ่นและไอตัวของผู้ชายคนเดียวที่หล่อนรัก ว้ายตายแล้ว พิษอุทาน นึกแล้วเชียวว่าหายไปแบบนี้ก็คงไปคลุกอยู่กับคุณการคุณพ่อกลับมาตั้งนานแล้วนะคะพิษขึ้นมารอกุ้มจะแย่คุณสู่นึกยังไงถึงได้ปล่อยตัวสมสู่อยู่กับเขาไม่รู้จักอับอายอย่างนี้ สุนันทินีเม้มปากหน้าแดงแล้วกลับซีด อย่าพูดอย่างนั้นสิพิษน่าเกลียดจะตาย คุณสุทำอะไรน่ะคิดหน้าคิดหลังเสียบ้างสิคะคุณสุเป็นใครแล้วคุณการเป็นใครคุณสุไม่เคยปล่อยเนื้อปล่อยตัวอย่างนี้เลยเรื่องวางตัวล่ะพิษอวดได้ว่าคุณสุของพิษไม่เคยหล่อแหละแล้วดูเอาเถอะไปหลงคนงามไม่มีหัวนอนปลายเท้าสักแต่ว่ารูปหล่อหน่อยเท่านั้นเองทั้งเนื้อทั้งตัวไม่เห็นมีอะไรนอกจากไอ้นั่นอันเดียว หยุดนะพิษถ้าพูดมากนักก็ไม่ต้องเข้ามายุ่ง พอพูดเข้าก็โกรธ พิษบ่น แต่คุณสุก็ทำอย่างนั้นจริงๆด้วย หลงผู้ชายยังกับคนถูกเสน่ห์ ไม่ได้หลงเขาข้างเดียวนี่ ค่ะ ก็จริงหรอก คุณการก็หลงคุณสุหัวปักหัวปั๊มเหมือนกัน แต่ไม่แปลกหรอก ผู้ชายส่วนมากก็หลงรักคุณสุกันทั้งนั้น คุณการจะไปทนทานอะไรไหว แต่เขาหรือจะกล้า ถ้าคุณสุไม่ไปยอมเขาก่อนนะ พิษถอนใจ ผู้หญิงเรานี่ก็จะแย่เรื่องใจอ่อนนี่แหละ พิษเองนะคะ ก็เคยรักกับคนบ้านเดียวกัน ตอนนั้นพิษอายุ18 เขามาออดๆ ก็เลยตามใจ เขาไปเป็นทหารแล้วก็ไม่เจอกันอีกเลย แต่คุณสุไม่ใช่พิษนะคะ ไปทอดตัวให้คนงานอย่างนั้น ไม่คิดยังไงบ้างหรือ ยังไงล่ะ แต่เขารักฉันนี่ พิษ รักค่ะ รัก เขาต้องบอกว่ารักแน่ๆ พิษ อย่าบ่นนักเลย คุณการกับฉันน่ะ มีเรื่องยุ่งๆกันอยู่ เรายังไม่อยากเปิดเผยตอนนี้ แต่ก็กลัวจังเลยว่าเด็กมณีมันจะปากบอล มณีรู้อะไรคะ ก็รู้ว่าเรามีอะไรกัน อย่างพิษรู้นี่แหละ เอ๊ะ ไม่ได้สิคะ นางเด็กนี่มันจะมาทะลึ่งไม่ได้ แล้วพิษจะจัดการให้เอง พิษเอ็ดสุนันทินี และบ่นได้คนเดียว แต่ถ้าคนอื่นจะมาว่ากล่าวคุณสุของพิษแล้ว พิษยอมไม่ได้เป็นเด็ดขาด คุณสุรีบอาบน้ำแต่งตัวเร็วค่ะ ท่านรออยู่กับคุณรักษา คุณเผา แล้วก็คุณถวันศักดิ์ บ่นว่าคุณสุไปเที่ยวไหน ไม่กลับบ้านจนมืดค่ำ เดี๋ยวพิษลงไปบอกให้หมดห่วงก่อนว่ากลับมาแล้ว นี่ล่ะ อีกหน่อยท่านอาจจะสงสัยเอาว่า คุณการมานอนห้องติดกัน เดินเข้าออกถึงกันได้สบายทางเฉลียง แล้วจะทำยังไงกัน สุนันทินีหนีเข้าห้องน้ำ รู้สึกรำคาญพิษ แต่ก็ทราบว่าพิษนั้นหวังดี และเป็นห่วง สุนันทินีกำลังจะปิดประตูห้องน้ำ เมื่อพิษเปิดประตูออกไปข้างนอก ได้ยินเสียงผิวปากร่าเริง และฝีเท้ารัวเร็ว ผ่านไปยังห้องติดกัน หล่อนยิ้ม เพราะทราบว่าการชนกจะตามขึ้นมาอาบน้ำแต่งตัว หลังจากทิ้งระยะให้หล่อนขึ้นมาก่อน ป่านนี้พิษคงค้อนตาคว่ำไปแล้ว ในตาของสุนันทินีฉายประกายอ่อนโยน เมื่อคิดถึงยามบ่ายที่อบอุ่นอ่อนหวาน หล่อนกับเขาอยู่กันตามลำพัง โดยไม่มีคนรบกวน ในห้องใหญ่ที่ใช้เป็นห้องนอน ทิ้งประตูหน้าต่าง ปิดเงียบอย่างที่เคย นับแต่ที่การชนกบาดเจ็บกลับมา และเลยขึ้นไปนอนที่ตึกใหญ่ รูดม่านรอบเตียงเสียด้วย เพื่อกรองแสงสว่างที่ส่องลอดเข้ามาทางบานกระจกเหนือหน้าต่าง ทำให้บนเตียงนั้นเหมือนลอยอยู่ในโลกอาถรรพ์ แสงที่ส่องผ่านกระจกและผ่านผ้าโปร่งรอบเตียงเข้ามานั้น กระทบผิวเนื้อเปล่าเปลือยให้ดูนวลผ่อง สายตาของเขาโลมลูบไล้ตลอดร่าง จากสุนันทินีสั่นไปทั้งตัว และมือจนสุนันทินีสั่นไปทั้งตัว และมืออุ่นๆของเขาก็ราเรื่อยไปตามทางสายที่ผ่าน ที่สายตาผ่าน หล่อนก็ครวญครางเสียงเบา เขานึกจะจูบที่ไหนก็จูบ เหมือนจะแกล้งทำ เลียนการนาบตราด้วยเหล็กเผาไฟ หล่อนคงไม่แปลกใจเลยหากพบว่าเนื้อตัวถูกประทับตาว่าเป็นสมบัติของกาญชนก นันจ๋าสวยอย่างนี้ น่ารักอย่างนี้ หอมหวานไปทั้งตัวอย่างนี้ ผมคงไปไหนไม่รอดแน่เลย หล่อนจูบเขาเบาๆที่แก้ม คุณอยากไปไหนล่ะคะ ไม่อยากไป อยากอยู่กับนัน ก็เหมือนกันแหละ อยู่กับผมก่อนนะ จนเย็นเลย พอท่านกลับแล้วค่อยกลับไป ทันถมไป ยังไม่เบื่ออีกเหรอคะ แกล้งถาม ผมต้องทำโทษ คุณสุคะคุณสุ เสร็จหรือยัง พิตะโกนถามอยู่หน้าประตู สุนันทินีตื่นจากภวังค์ เสร็จเดี๋ยวนี้ล่ะพิษ หล่อนตอบ หล่อนรู้สึกรำคาญนิดๆ แต่พิษก็หวังดี หล่อนเองก็เพลินอยู่กับกาญชนกจนเย็นมากกว่าที่คิดไว้ เพราะเผลอหลับไปด้วยกันทั้งคู่ จึงควรรีบๆหน่อยเพื่อลงไปรับประทานอาหาร นนท์ชอบคนตรงเวลา แต่เขาจะอารมณ์เสียมากเป็นพิเศษ หากต้องรอรับประทานอาหารนานเกินควร สุนันทินีกำลังเดินพ้นบันได จะผ่านห้องโถงไปเข้าห้องรับประทานอาหาร เมื่อหล่อนได้ยินเสียงของบิดา เจิดโว้ย ขึ้นไปเคาะประตูเรียกนางพิษหน่อย ให้มันเร่งคุณสุลงมาเร็วๆ บอกว่าพ่อรอ หิวไส้จะขาดอยู่แล้ว ไม่ต้อง นายเจิดมาแล้ว สุนันทินีรีบเข้าประตู พ่อขาต้องขอโทษด้วย หนูออกไปขี่ม้า แล้วยังไถลอยู่ที่ชายหาดเป็นนาน เผลองีบไปด้วยค่ะ เลยกลับช้า หล่อนสบตากาญชนก ซึ่งสามารถอาบน้ำแต่งตัวลงมาก่อนหล่อนได้ ในราว15 นาที วันนี้รักษาก็มาร่วมโต๊ะด้วย นอกเหนือไปจากถวัลย์ศักดิ์และเผา มาก็ดีแล้ว นั่งโต๊ะเลยเถอะ พ่อชักหิวแล้วลูก นนท์พยักหน้า สุนันทินียิ้ม เพราะนนท์พูดกับหล่อนว่าชักหิว แต่เพิ่งเอะอะกับนายเจิดมาหยกๆว่า หิวไส้จะขาดอยู่แล้ว งั้นก็เชิญทุกคนเลยนะคะ สุนันทินีทำหน้าที่เจ้าของบ้านแทนบิดา นนท์ยังยืนอยู่กับเผามองลูกสาวไปนั่งโต๊ะก่อน กาญชนกเลื่อนเก้าอี้ให้ สุนันทินียิ้มขอบคุณ แล้วก็เลยพยักหน้าให้เขานั่งข้างๆ สองคนนี้สมกันดี นนท์คิดในใจ การมันก็หน้าตาดี สุภาพ อย่างนี้ถ้ามีลูกด้วยกัน หลานเราคงน่ารัก เขาชะงักแล้วลอบถอนใจ ไม่มีทาง เขาคิดต่อ เราดันไปอบรมลูกเอาไว้ เรื่องจะให้แต่งงานกับคนดีมีตระกูล ลูกไม่มีวันลดตัวมากุ เอาใหม่นะ สองคนนี้สมกันดี นนท์คิดในใจ การมันก็หน้าตาดี สุภาพ อย่างนี้ถ้ามีลูกด้วยกันหลานเราคงน่ารัก เขาชะงักแล้วลอบถอนใจ ไม่มีทาง เขาคิดต่อ เราดันไปอบรมลูกเอาไว้ เรื่องจะให้แต่งงานกับคนดีมีตระกูล ลูกไม่มีวันลดตัวมาคลุกคลีกับคนต่ำสักอย่างการ นนท์เดินหง่อยๆ ไปนั่งหัวโต๊ะตรงข้ามสุนันทินี รักษาสะกิดถวัลย์ศักดิ์ให้ไปนั่งตรงข้ามกาญชนก ขนาบข้างสุนันทินี ตัวเขาเลยไปนั่งหัวโต๊ะใกล้นนท์ตรงข้ามเผา ระหว่างรับประทานอาหารกันอยู่ รักษาถามนนท์ว่า ท่านครับ เห็นเรือสลัดลำนั้น คนงานกำลังเอามาเริ่มงานซ่อมใหญ่ ท่านจะเอาไปด้วยหรือไงครับ ที่จะไปเยี่ยมกัปตันกุลชาติ หรือจะซ่อมเอาไว้ใช้งานออกทะเลระหว่างเกาะกับแผ่นดินใหญ่ ถามเจ้าของเขาสิ นนท์พูดยิ้มยิ้ม เจ้าของ ท่านให้คุณสู่เหรอครับ เปล่า ไม่ใช่ของเรา โน่นแน่ เจ้าของ นั่งข้างคุณยังไง คุณการเหรอครับ รักษาสะอึก ท่านให้เรือทั้งลำกับคนงานเหรอครับ ถวัลย์ศักดิ์อุทาน ไม่ได้ให้ ของเขาเอง ของผมครับ กาญชนกพูดยิ้มยิ้ม เรือลำนี้เดิมเป็นของกัปตันพิชัย หัวหน้าสลัด ผมต่อสู้กับเขาและได้สมบัติของเขามาอย่างยุติธรรม อะไรกัน คนงานเลี้ยงตัวเองก็ไม่รอด ยังติดหนี้นายจ้างที่ตัวเอาแรงงานมาทำงานใช้หนี้ แต่ก็อ้างเป็นเจ้าของเรือทั้งลำ ถวัลย์ศักดิ์อุทาน ท่านว่าไม่เป็นไรนี่ครับ กาญชนกยังยิ้ม ความจริงท่านเสนอจะยกหนี้ทั้งหมดให้ผมแลกกับเรือลำนี้ แต่ผมยังไม่อยากขาย เพราะผมพอมีทางใช้หนี้ท่านหมดภายใน 2-3 ปี แต่คงไม่มีทางเก็บเงินซื้อเรือได้ทั้งลำหรอกครับ ผมเลยให้ท่านยืม ท่านจะซ่อมเรือให้ผมเป็นค่าเช่า ท่านจะเอาเรือดอกแก้วไปพร้อมกับเรือมรสุมสมุทรของผม ชื่อมรสุมสมุทรหรือ รักษาถาม ครับ ผมตั้งชื่อเอง ท่านจะให้คนเขียนให้ใหม่ พี่ชัยเขาตั้งชื่อเรือของเขาว่า ฉลามเสือ แต่ผมชอบมรสุมครับ คืออะไรดีๆ มักจะเกิดกับผมตอนมรสุมทุกทีเลย ถวัลย์ศักดิ์เดือดปุดๆ เขากำลังหาทางหมุนเงิน และหานายทุนตัวเป็นเกลียว เพื่อไปดำเนินงานอู่ต่อเรือ แต่กาญชนกซึ่งเป็นคนงานต่ำต้อยคนหนึ่ง เป็นเจ้าของเรือเดินทะเลลำโต นนท์ก็บ้าพอที่จะยอมให้อ้างสิทธิ์ต่างๆทั้งๆที่การยังต้องติดหนี้ค้างชำระกันอยู่ เรือของนนท์มีหลายลำแต่ก็ยังมีการจะขอยืมแล้วซ่อมให้เป็นค่าเช่าแสดงว่าโปรดปรานเอามากๆรักษากำลังคิดในทำนองเดียวกันว่าถ้านนท์โปรดปรานการชนกขนาดนั้นซึ่งการเองก็มีความสัมพันธ์สนิทสนมหลบซ่อนอยู่กับสุนันทินีขนาดว่าตอนนี้เอามาอยู่ในบ้านเลยอ้างเรื่องเจ็บป่วยนี้ขึ้นมาอีกหน่อยมีทางว่านนท์จะรับคนงานสมรรถภาพสูงคนนี้เป็นลูกเขยออกหน้าและการสินทบจะเข้ามามีอำนาจอยู่ในเกาะอูฐ ถ้าเขาเป็นพ่อตาลูกเขยกันแล้วรักษาเดือดร้อนแน่ อย่างน้อยการสินทบก็ทราบว่าเขาไปเอาคนงานมาจากในคุกแล้วกดราคาแต่มาเบิกเป็นกอบเป็นกำจากนนท์หนี้หมื่นสองหมื่นจะขึ้นเป็นแสนรักษารับไว้คนเดียวขณะที่คนงานทำงานใช้หนี้ไป นนท์กำลังหัวเราะกับเผาขณะที่รักษาตัดสินใจเงียบๆว่าเขาจะต้องกำจัดการสินทบอย่างเร่งด่วน การชอบมรสุมผิดกับยายสุ นนท์พูด นั่นกลัวเอาจริงๆจังๆไม่รู้กลัวทำไมกลัวมาแต่เด็ก ตอนนี้ไม่ค่อยกลัวแล้วค่ะ สุนันทินีไม่กล้าสบตาสามี หนูยังดีใจว่ามีมรสุมทำให้เรามีช่องทางหนีสลัดมาได้ไงคะ แล้วของบนเรือล่ะครับ รักษาถาม ก็เรียกว่าของโจรให้เป็นของคุณการด้วยหรือเปล่า ของเขาไม่มีใครอ้างสิทธิ์นี่ยกเว้นที่สลัดมาปล้นไปจากเกาะอูฐนนท์ตอบ นั่นเขาก็คืนให้แต่ที่เหลือนอกนั้นเขายกให้สองคนนั่นหมดไม่ได้เอาไว้เลย สองคนไหนครับถวันศักดิ์อยากรู้ ครูชำนิกับดารา นนท์ตอบ เพราะสองคนนั้นลำบากมามากเป็นขี้ข้าให้สลัดจิกใช้มาหลายปี การเนี่ยเขาเห็นควรตอบแทนบ้าง เกินฐานะกำมังครับถวันศักดิ์เลิกคิ้ว แปลกน่าจะซื้อความเป็นไทยมากกว่าเรือทั้งของ ทั้งเรือทั้งของนี่ก็พอใช้หนี้นะครับ รักษาพูดบ้าง ผมไม่เดือดร้อนนี่ครับที่ทำงานกับท่านไม่ใช่ข้าทาสต้องอดทนกับนายทารุณ การชนกตอบ นายใจสปอร์ตอย่างท่านหาได้ยาก แต่ครูชำนิกับดาราน่ะเขาโดนมามากควรได้รางวัลที่ลำบากมานาน ดาราน่ะจะถูกฉุดมาแต่อายุ12แล้วมันก็ใช้งานเสียแทบไม่ได้หยุดพัก ถวัลย์ศักดิ์ไม่เข้าใจที่กาญชนกให้ข้าวของเงินทองไปง่ายๆทำให้นึกโมโหขึ้นมาอีกว่าเขาเองยังไม่มีหมอนี่มีเอาไว้แจกเสียอีก รักษาคิดว่าการสินทบฉลาดทำแบบนี้ นนท์ เภาและสุนันทินีก็ยิ่งศรัทธาว่ามีน้ำใจ สุนันทินีจะยิ่งหลงไหลและยกย่อง การเองก็ไม่เดือดร้อนที่จะเสียเพียงเท่านี้ อีกหน่อยเขาจะมีทางเป็นเจ้าของเกาะอูฐคนที่สอง อย่างนี้แหละที่เขาว่าเอาปลาเล็กไปตกปลากระพง รักษาจะพยายามหาทางกำจัดการสินทบด่วนที่สุด รักษาเม้มปากเมื่อเห็นสุนันทินีกับกาญชนกสบตากันแวบหนึ่ง กาญชนกคิดว่าตัวเก่งตบตานนท์ได้ ถ้าเขารู้ว่าเหตุการณ์จะเป็นอย่างนี้ก็คงปล่อยให้ถูกประหารไปแล้วไม่เอามาเป็นเสี้ยนหนามที่เกาะอูฐนี้หรอก จบบทที่77